ผู้ชมคะและอีกหนึ่งจังหวัดที่ต้องติดตามสถานการณ์กันก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งเศรษฐกิจก็ขึ้นอยู่กับการท่องเที่ยวและก็มีแรงงานข้ามชาติเป็นส่วนประกอบสำคัญด้วยนะคะแต่ในช่วงเวลานี้ที่ต้องเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า จะต้องมีมาตรการรับมือเพราะว่าก็ต้องเฝ้าระวังแรงงานข้ามชาติที่ทำงานกันที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยอีกด้านหนึ่งก็มีความพยายามที่จะก่อสร้างโรงพยาบาลสนามขึ้นมารองรับให้ได้อย่างน้อย สองพัน คนและคาดว่าจะยืนระยะการทำงานได้ถึง สอง เดือนค่ะ
อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมในจังหวัดเชียงใหม่ ถูกวางให้เป็นหัวหอกในการค้นหาประชาชนกลุ่มเสี่ยง ที่อาจเป็นต้นตอของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ครั้งใหม่ การระบาดครั้งที่ผ่านมาอสมสามารถควบคุมการแพร่ระบาดอย่างมีประสิทธิภาพ จุดตรวจคัดกรองอุณหภูมิบนถนนสายเชียงใหม่เชียงรายเป็นหนึ่งในมาตรการหลังจากหญิงไทยลักลอบกลับจากจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมากลายเป็นผู้นำเชื้อโควิด สิบเก้า เข้ามาในประเทศ ล่าสุดหญิงชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เดินทางจากอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และการพบผู้ติดเชื้อในหลายจังหวัดทำให้จังหวัดเชียงใหม่ต้องเร่งตรวจคัดกรองเชิงรุกประชาชนกลุ่มเสี่ยงเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย คน แต่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม
โควิดหมู่บ้านตำบลนะครับ ที่จะต้องไปเฝ้าระวังในพื้นที่ของตัวเองว่ามีคนแปลกหน้าแปลกตาเข้ามาในพื้นที่ของเราบ้างหรือไม่อย่างไร แล้วก็ต้องไปถามไถ่ว่ามาจากไหน เนื่องจากว่าถ้ามาจากจังหวัดกลุ่มเสี่ยง เราคงต้องเฝ้าระวัง คนที่เดินทางมาโดยอากาศยานหรือเครื่องบินเนี่ยเขาก็จะต้องแอปพลิเคชันโหลดแอปใช่ไหมฮะเช็คอินเข้าไปใน ซี เอ็ม ชนะ รวมทั้งของ เอ โอ ที ซึ่งเขามีอยู่ทุกสนามบินอยู่นะนะครับ
การขับเคลื่อนเศรษฐกิจในจังหวัดเชียงใหม่ต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลัก แรงงานข้ามชาติจึงเป็นปัจจัยเสี่ยงของการระบาด ต้องเน้นการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่เชื้อ รวมทั้งมาตรการทางสังคมและกฎหมาย โรงพยาบาลของรัฐและเอกชน รวมถึงพื้นที่ของหน่วยงานราชการ จึงถูกกำหนดให้เป็นโรงพยาบาลสนาม เพื่อรองรับผู้ป่วยได้ถึง สองพัน คน ยืนระยะได้ไม่ต่ำกว่า สอง เดือน
เราก็มีความพร้อมในเรื่องที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ส่วนเรื่องหยูกยาต่างๆเนี่ยเรามีความพร้อมที่จะ เราก็กักตุนไว้นะครับ เราเตรียมสะสมไว้ในการที่จะรับมือเป็นจำนวนที่เป็นความมั่นใจนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ป้องกันต่างๆเนี่ยเราก็มีพร้อมได้ถึงสองเดือนครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ยังเดินหน้าตรวจสอบคัดกรองบุคคลในพื้นที่เสี่ยง ทั้งชุมชนแรงงานข้ามชาติ และตลาดสดต่อไปอีกหนึ่งสัปดาห์ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว